สวัสดีครับทุกคนมาแล้วนะครับผมห่างหายไปนานนะวันนี้เราก็มีตัวเด็ดที่บอกเลยว่าเป็นตัวท็อป สุดของวงการอัดลมนะสำหรับตัวนี้จากค่ายไต้หวันนะครับ KWC รุ่น Match 1911 นะครับตัวนี้เป็นแบบสปริงนะครับสเกล1:1นะครับลูกที่ใช้เป็นพลาสติก BB นะครับผม ดูครับ มีรายละเอียดข้อมูลให้ครบเลยตัวนี้ Hop Up แบบ fix นะครับน้ำหนักอยู่ที่750 กรัมนะครับ ความยาวอยู่ที่ 235มิลลิเมตรนะครับ ความแรงอยู่ที่ 0.6 จูลนะครับ Material Full Plastic จะจริงไหมเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตัวนี้จุได้ 12 นัดนะครับผม แล้วก็ magazine ก็ <laughs> นี่อ่านไม่ออกนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ อ่ะ ก็รอบๆกล่องก็มีบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าข้างในกล่องให้อะไรมาบ้าง แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่า มันจะเป็นยังไงสำหรับตัวนี้จริงๆผมแกะนะครับ แล้วก็ลองเล่นไปแล้วสักเล็กน้อยนะ อาจจะมีรอยนิดนึงนะครับ ก็มีของแถมมาให้ Product Catalog นะครับ เหมือนเดิมครับ มีคู่มือมาให้เหมือนเดิมนะครับผม อันนี้จะเป็นคู่มือของตัวนี้เลยนะครับ ว่าถ้าใครเนี่ยอยากจะแต่งนะครับ อยากจะแต่งก็มีวิธีบอกให้หมดทุกอย่างเลย ตั้งแต่ตัวนี้นะครับ ตัวศูนย์เล็งข้างหลังนี้นะครับ ก็ปรับได้นะ หรือจะปรับ hop ก็เข้าไปปรับได้ตรงนี้นะครับผม ใช่ไหมใช่แหละ อ๋อหมายถึงว่าถ้าลูกกระสุนติดนะครับ ตรงนี้ก็สามารถแกะได้ ตรงนี้ก็แกะสไลด์ได้นะ โอเค วิธีแกะสไลด์ก็ง่ายๆครับ เหมือนตัว 191 ทั่วไปเลย แต่ว่าวันนี้จะยังไม่พูดถึงเนาะ ก็ใครอยากรู้วิธียังไง เดี๋ยวก็รอคลิปหน้าๆนะครับ วันนี้เดี๋ยวขอมารีวิวแบบคร่าวๆก่อนแล้วกัน อ่ะ ต่อมาเป็นลูกกระสุน Airsoft นะครับผม ขนาด 0.2 กรัมนะครับ ตัวนี้ให้มา 100 ลูกนะครับผม ดูกันซิ ดูกันซิ นะครับ ก็ให้มา100ลูกเป็นถุงแบบนี้นะครับ แถมไม่ให้เลย อ่ะโอเค ทีนี้นะครับ ตัวกล่องเขาก็จะให้มาเป็นแบบนี้เป็นโฟมครับลังพลาสติกอย่างนี้เลยก็ถือว่าปลอดภัยดีนะครับอ่ะมาทีนี้มาถึงพระเอกของเรากันบ้าง ครับนะครับผม บอกเลยว่าสวยจริงๆ ตั้งแต่ผมเห็นแล้วครั้งแรกนะครับ บอกเลยว่าสวยนะ แล้วก็ถามว่าหนักไหมเฮ้ยผมว่ามันหนักกว่า700ว่ะ เดี๋ยวไปดูกัน 750 จริงด้วยว่ะครับ โอเคนะครับ ก็ เคลียร์ไปนะครับมาดูวัสดุกันก่อนนะครับผมตัวข้างนอกกรอบตรงนี้นะครับผม เคาะแล้วเหมือนจะเป็นพลาสติกนะครับ แต่ว่าที่ผมเห็นอะไรบางอย่างนะครับ ก็คือ เสียงมันเป็นโลหะเว้ยเนี่ย หลังอ่อนนะเสียงแก้งแก้งแก้ง ตรงนี้สแตนเลสนะครับผม นะครับ ผมคิดว่าภายในเขาเนี่ยโลหะอย่างแน่นอนนะครับ 100% เพราะรู้สึกได้เลยว่าหนักหนักแบบไม่ใช่พลาสติกนะครับ ตัวแม็กเองก็หนักตัวแม็กเนี่ย แน่นตับเลยนะครับผมนะ โอเคเนาะตัวแม็กถือว่าแน่นตับเลยกับปืนตัวนี้ก็ถือว่าแน่นเหมือนกันนะครับ อ่ะทีนี้ดูฟีเจอร์เล็กน้อยนะครับ ตัว นกนี้นะครับผมก็ง้างได้แต่ว่าใช้งานไม่ได้จริง แต่ว่าที่พิเศษเลยตัวนี้ก็คือตัวหลังอ่อนครับ ใช้งานได้จริงครับ ไม่เหมือนตัวรุ่นโค้1911เนาะกล่องฟ้าเนี่ย ก็จะแค่ให้มาเฉยๆให้ได้ feel แต่ตัวนี้เนี่ย ได้ feel แล้วได้ใช้จริงด้วยคือถ้าไม่กดตรงนี้ก็คือจะ กดไกไม่ออกนะครับเพราะนั้นนะครับเห็นไหมเห็นไหมมี safe มาให้นะครับ มี safe มาให้ตรงนี้ ถามว่าสไลด์ค้างไหม สไลด์ค้างได้ไหม นะครับอ่ะเมื่อกี้ลืม นะครับ ใส่แม็กนะครับ นี่แม็กเปล่านะ สไลด์ค้างได้ไหม สไลด์ค้างได้สำหรับตัวนี้ก็จะเห็นท่อแบบโผล่มาอย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ ข้างในก็เรียบร้อยฮะ ข้างในเรียบร้อยนะ เห็นไหมโลหะนะครับผมอยู่ข้างในเลยนะ ครับผม เสียงดังฟังชัดเลยตรงนี้ก็สามารถติด dot ได้ปรับไซส์ได้นะครับผม ปรับไซส์ได้นะครับ นะถือว่าสวยงามเลยตัวนี้ โอเคเลย ประกับสามารถเปลี่ยนได้นะครับผมวิธีก็ส่วนวิธีการถอดก็ง่ายๆนะครับ ก็แค่ดันมาตรงนี้นะครับ ดันมาตรงนี้นะครับ แล้วก็อาจจะต้องใช้แรงนิดนึง ใช้แรงนิดนึง ดันนะครับ ดันตรงนี้ออกนะครับ นะครับผมก็ลองดูกันแล้วกันนะครับ อาจจะไม่ได้ทำในคลิปนี้เพราะว่าเสียเวลานะครับผมอ่ะโอเค เดี๋ยวไปลองยิงกันดูเลยนะครับ ว่าจะแม่นจะแรงแค่ไหนไปดูกันครับ อ่ะนะครับผมก็จุได้ทั้งหมด 12 ลูกนะครับสำหรับ1 magazine นะครับ ผมอ่ะไปดูกันนะครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่ห่างจากเป้าเนี่ยระยะประมาณอยู่ที่ 5 เมตรนะครับ 3-5 เมตรนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับผม อย่างแรกนะครับ โอเคครับ ไปดูกันเลย1ครับ 2ครับ3ครับมือไม่นิ่งเมื่อกี้4ครับ5 6 7 8 9 10 เอ็ด นะครับ อันนี้คือข้อเสียของตัวนี้ก็คือก่อนลูกสุดท้ายเนี่ย สไลด์เขาจะค้างนะครับ อ๋อหมดแล้ว โอเคหมดแล้วนะครับขอโทษทีอ่ะนี่นะครับก็หมดแล้วก็จะสไลด์ค้างแบบนี้เลยนะครับ เกลี้ยงนะครับผม เคลียร์ลูกครับนะครับก็หมดแบบนี้นะครับไปดูเป้ากันแล้วก็เป้านะครับที่ทำออกมาได้เนี่ย โคตรแม่นครับผมในระยะนี้นะครับประมาณ 3-5 เมตรบอกเลยว่าจุกๆเข้าตัวเต็มๆแน่นอนครับ นะครับเล็งอะไรอยู่รับรองว่าหวังผลอย่างแน่นอนเลยนะครับ ลองดูครับคือกลุ่มกระสุนเกาะกันแบบ ไม่ติดเลยนะตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมให้มันแล้วกันเป็นตัวท็อปของปืนอัดลมเลยก็ว่าได้ตัวหนึ่งนะครับสำหรับความแรงและความแม่นผมให้ตัวนี้เลย Match 1911 โอเคครับทุกคนครับถ้าเกิดว่าคิดเห็นยังไงก็เดี๋ยวลองคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปด้านล่างดูนะครับส่วนใครที่สนใจนะครับผมก็เดี๋ยวดูที่ description รายละเอียดนะครับใต้คลิปนะครับผม แล้วก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผมมีเพจอยู่ก็คือเพจ Big Block Toy หรือจะติดต่อ Line @354CLKGH นะครับผม โอเคครับยังไงก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Big Block Toy ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ